Ninja.
คุยเปิดมาด้วยคุยแล้วก็ฟักเมียมึงมันสวยดีเพื่อนฟิลเขาบอกว่าน่านัก เมียมึงเข้ามาหาแล้วเธอบอกว่าอยากจะทัก แต่เพื่อนกูแค่อยากจะเย็ดไม่เคยมีหรอกคำว่ารัก กระแทกเมียมึงให้ลอย
เอาให้ลอย
กูดูดบ้องไม่ดูดฟอยครับ
ไม่ดูดฟอย
เมาเป็นประจำแล้วก็ลอยสิบเป็นลีนไปอีกนิดเดี๋ยวอารมณ์กูก็จอยละและกูไม่ชอบไอ้พวกเด็กที่ชอบมาด่าพวกมึงคงไปไม่รอดโถไอ้หน้าหีกูไม่อยากจะด่านะ นี่ดูที่การแรปสาวๆเขาบอกว่าชอบถ้าพวกมึงยังทำไม่ได้กูแนะนำให้ถามพ่องนะ ไปถามพ่องนะ พวกมึงไอ้อยากคล่องนะ
อ่ะอ่ะพวกกูจดไม่ได้สดกบฏเอาแต่ดิแต่เพลงแรปพวกกูแก๊งสำซนเขตหนองกับเนี่ยมึงเข้ามาดูดิถ้ามึงไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาทำแซะอ่ะอ่ะหน้ามึงอย่างโหดแต่อยู่ในโหมดที่กระจอกสัตว์ให้หน้าแม่งทำห้าโดนกูตีกลับแม่งเออสัตว์กู SMP โลมาลันวงการมา comeback ยากูเต็มแพ้โดนกูตบหัวดังแปะแปะแปะ
SMP noway เข้ามาลัน
ห่วย
กระแทกหีเมียมึงให้พัง ดูหน้ากูด้วยเร็วระยำเอาแต่แซะชาวบ้านแล้วมันไหลพวกมึงจะดังฮะกูก็ไม่ชอบที่มึงพูดที่มึงถามทำเหมือนว่ามึงใหญ่มากนะที่เข้ามาหยามกูใช้โฟชิวชิวและคิวมึงตายกลางสนามที่ทักษะการแรปคำกูคมเหมือนฟันฉลาม